วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับมารับชม รอยพระบาทรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ
เมื่อไหร่น้ำมัน
ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ไม่มีลอยกระทงเขาต้องเปลี่ยนก่อนนะ ต้องเปลี่ยนก่อนต้องเปลี่ยนน้ำหรือเปิดปั๊มน้ำให้มันไหลวน
ที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับนี่ครับเดินตรงเข้ามาทางนี้เลยนะครับ วิหารหลวงพ่อทองวันนี้ปิดนะครับ ปิดครับผมวันนี้ปิดครับผม
นี่ปิด ปิดนะปิด
ไม่ได้เข้าชมนะครับ ก็จะพามาดูนี่ก่อนนะครับเดินตรงเข้ามาเลยนะครับ ข้างๆวัดพระนอนนี้นะครับ อันนี้อันนี้กำลังช่างกำลังบูรณะอยู่นะครับ กำลังทาสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่นะครับ
ตาหนูเห็น หัวพระ
มีผูกข้างขึ้นไปอยู่นะครับ
เออ
บริเวณนี้นะครับ มีดอกไม้นะครับ เป็นทางเดินสวย
ตะมง
ๆนี้ก็
ตอนตะมงตอนเด็กๆตามงอยู่ปหนึ่งอะ
มากับหลานสาวเหมือนเดิมนะครับ
ตาเคยเรียนสังคมไหม
มากับ น้อง
เออไม่มีปหนึ่งไม่มีสังคม
ของตอน
ใบตูม
ตอนที่ตาอยู่อ่ะตอนเด็กๆอ่ะของตามงอ่ะ
อืม อืม
นี่ครับศาลาให้มองเห็นนี่นะครับ ข้างบนจะเป็นรอย
ไม่ใช่ไหม
พระพุทธบาทจำลองนะครับ
ใช่ควายก็เป็นสีดำแบบนี้นี่ควาย
ควายใช่
นี่ควายเห็นไหมนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ขาวดำ
เนี่ย
รัช รัช มันเป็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 น
ก็มานั่งเล่นกันก่อน
ใช่ นี่ นี่ควายควายเป็นลักษณะอย่างนี้ควาย ตรงตรงนี้เขาจะอ่าตรงนี้เขาจะไม่สูงเห็นไหม
รถบิน
เดี๋ยวทำธรรมดาอย่างนี้ควาย
ตา
อืม อ่าถ่ายรูปหน่อย อืม
มาดูอันต่อไป อืมมีหมาด้วย
โอ้ทีนี้ก็
วันนี้ก็จะแดดหน่อยนะครับ
ทีนี้ก็มาหลายครั้งแล้วนั่งหลายครั้งแล้วเนี่ยเห็นไหม
อยากนั่งอีกว้าย
อืม
ตาจับให้หน่อย
นั่งอยู่ไหมนั่งอยู่ไหม อืมอ่ะ แล้วตาโยกให้ จับดีๆเนื้อ ชิงช้านี่ชิงช้าเขาเรียกชิงช้าใช่ไหม โอนสลู โอนสาลู อืม
มองก่อนให้แรงๆเลย
โอ้ยตากแดด นี่ไขว่ให้แป่งให้
แกว่งให้สุดแรงจะมองเดิน
นั่งดีๆเออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสื้อขาด โซ่มันจะขาดเอาพอพอเอาสวยๆพอ มันไม่แข็งแรงพอแม้คนนั่งบ่อยๆ อืม อืม อืมแดดมากๆเลยนี่
ขึ้นข้างบนมาเลยนะครับ ขึ้นข้างบนมาเลยนะผม
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ขึ้นมาดูโอ้ยเหมียวเหมียวทำอะไร
เหมียวน้องกระโดด
อืม
ขึ้นมาข้างบนแล้วก็มอง ทัศนียภาพครับผมจากมุมบนลงไปก็สวยงามดีนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปตั้งเหรียญหรอกวันนี้มาตามมาไม่นานนะขึ้นไปเร็วๆอืม
ขึ้นไปชั้นที่สองนะครับ สอง นี่ก็ได้ลงทางนู้นก็มีนะครับ ก็ได้ลงไปทางนู้นนะครับ
เอาสู้สวยก่อน
วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะบางตาหน่อยนะครับมันช่วงบ่ายๆครับผม
เก็บแล้วเอาไว้คนเขาจะเอาไปใช้หมดเก็บไปทำบุญแล้ว
มาถ่ายช่วงบ่ายๆนะครับ
อืม
ชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็จัดนี่ครับเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองขนาดใหญ่นะครับ
ใครตั้งตรง
อืม อืมปลาคาร์ฟสวยงาม ตัวใหญ่เลยหนูเห็นไหม
นู่นมีตัวสีดำด้วย
เอ้ยอู้ยนู่น
มีตัวสีขาวมี
นี่มองจากหน้าต่างลงไปนะครับเนี่ยครับผม
ตัวสีดำ อืม มีกวางด้วย กวาง
ต้นนี้ต้นอะไรนะดอกรักครั้งแรกหรืออะไร
ดอกดอกเข็ม
ไม่ใช่ดอกเข็ม เห็น
อ๋อนี่มันคือดอกเข็ม
อืมดอกเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาพาไปดูไม่ใช่ดอกเดี๋ยวเขาเขียน
เอ้ยมีผึ้งสองเลย ตรงนี้เขาถล่มไปแล้ว
อืม อืม
ตรงแต่ก่อนมันจะเป็นอะไรนะตรงเนี้ย
อืม
แต่ก่อนมันจะเป็นอะไรนะ
เป็นวัดเหรอครับ
เป็นวัด
อืมเป็นศาลา นี่ก็รื้อนะครับรื้อแล้วตัวนี้รื้อทุบไปหมดตรงนู้นนะครับผม โอ้ยไม้
แล้วมองไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงนู้นตรงนั้นมันใช้ได้ มันแข็งตรงนี้มันอ่อน
อืม
มันก็แข็ง จำตอนนั้นได้ไหมที่เราแข่งแข่งแข่งตั้งเหรียญกัน
สาธุ สาธุ สาธุเอาลงมาได้แล้วเห็นพอแล้วนะครับ อืมไปดูดอกนี้มา
ต้นดอกรักแรกพบ
ไม่ใช่ดอกเข็มนะเนี่ยนะ
แต่
มีแมลงผึ้งเยอะๆเลย
สวยงามนะเพื่อนหนึ่ง
ไม่ใช่ดอกเข็ม
ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ
นี่ต้นมัน ไม่มีไม่มีปักชื่อ ไม่มีเขียนชื่อเอ้
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มงคลบารมีระศรนะครับ
ดอกรักแรกพบเพื่ออะไรเนี่ย เห็นเห็นมีคลิปหนึ่งเขาลงอยู่นะครับ นี่ครับผมสวยงามแล้วก็สวยงามดอกสีแดงนะครับแต่มีสีแดงสีเหลืองนะครับผม เนี่ยผมประมาณนี้นะครับผม อ่ะ
ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ